ค่ะวันนี้จะมาแนะนำนะคะสำหรับผู้สูงอายุ ที่มีความรู้สึกว่า เดินเหิน ขาแข้ง เย็นชาอ่อนแรง เราก็จะใช้ถุงน้ำร้อนไฟฟ้า มาประคบ ตามจุดชีพจรนะคะ แนวสันหลัง เนี่ยช่วยเพราะมันร้อนไงต้องรีบยกไม่งั้นเดี๋ยวก็จะจาก แล้วตรงนี้สำคัญค่ะตรงก้นกบ ตรงก้นกบก็คือตรงนี้ เป็นจุดชีพจร เราก็ประคบร้อนๆเนี่ย เลือดมันก็จะไหลเวียนดี เพิ่มการไหลเวียนโลหิตนะคะ ง่ายๆเลยทำได้ทุกคนที่บ้าน ช่วยให้ ผู้สูงอายุมีความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็เลือดลมหมุนเวียนสะดวกดี เป็นไงบ้างคะคุณปู่
หายปวด หายเมื่อย หายหนาว
หายหนาวด้วยนะคะ
ครับ very good
very good เนี่ยเราลงไปถึงขาเลย แนวท้องขาเนี่ยมันเป็นชีพจรเส้นมันตึง รู้สึกตึงแล้วมันก็ไม่สบายเราก็ประคบไปเรื่อยๆประคบ ไปถึงปลายเท้าเลยชีพจรเนี่ยสำคัญปลายเท้าเนี่ย เพราะมันเป็นจุดรวมชีพจร แล้วก็ทำอย่างเงี้ย ตั้งแต่หลังลงมาถึงขา แล้วก็วนไปวนไป สัก 2-3 รอบ ก็จะรู้สึกว่า ผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยค่ะ คุณปู่ทำมากี่รอบแล้วครับ
สามรอบนะครับ
3 รอบแล้วครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกสบายครับ
ก็แนะนำนะคะถุงน้ำร้อนไฟฟ้า ไปซื้อมาเลยสั่ง Shopee มาเลย
ราคาเท่าไหร่ครับ
เวลาไม่ถึง100อ่ะ60-70 บาทเลยประมาณนี้แหละ แต่มันให้ผลกับ นี่แหละช่วยเราได้เยอะเลย ไม่ต้องไปนวดนะอย่าไปนวดนะไปนวดแล้วมันอันตรายอันนี้
ประคบเฉยๆ
ครบให้เลือด
ให้ความร้อนมัน
ใช่ ให้น้ำร้อนนี่แหละมันช่วย จุดชีพจรเราเลือดลมไหลเวียนสะดวก
อยู่หน้าหนาวเหมาะเลยครับว่าหายหนาวเลย
หายหนาวเลยอุ่น ช่วยให้เลือดมันอุ่นขึ้นไง มันก็ร่างกายมันก็สบายผ่อนคลาย ตรงเนี้ยสำคัญนะ ครบตรงเนี้ย
ก้นกบ
ตรงก้นกบ บอกว่าเด็กอย่าไปตีตรงก้นมันนะเพราะตรงนี้เป็นจุดชีพจรเราขาแข้งจะอ่อนแรง แต่ถ้าตรงเนี้ยมันเป็นจุดชีพจรแล้วเลือดลมมันไหลเวียนสะดวกดีเนี่ยขาแข้งเราก็จะมีแรง โอเคจบคลิปแค่นี้ขอบคุณค่ะ